ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2569 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ กรมศิลปากรเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสักการะพระพุทธรูปมงคลพุทธปฏิมาเทศกาลปีใหม่ 2569 ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพค่ะโดยมีพระพุทธสีหิงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้าเป็นพระประธานพร้อมด้วยพระพุทธรูปอีก 9 องค์ซึ่งล้วนเป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแก่พิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครเมื่อเดือนธันวาคมปี 2469 หรือเมื่อ 99 ปีก่อนมาประดิษฐานให้ประชาชนบูชาด้วยค่ะ และตั้งแต่คืนนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรี ขอเชิญชวนเข้าร่วมงานพระนครคีรีราตรีประดับดาวและเป็นครั้งแรกของการเปิดเขตนารีประเวศเขตพระราชฐานชั้นในหรือว่าฝ่ายในค่ะให้ทุกท่านได้เข้าชมพร้อมร่วมกิจกรรมมากมายเช่นชาววังชวนชมนำชมหมู่อาคารในเขตนารีประเวศและพระที่นั่ง ชมนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามรอยเสด็จพระนครคีรีสมเด็จพระพันปีรวมถึงนิทรรศการภาพถ่ายพระนครคีรีในความทรงจำค่ะและยังมีการแสดงมหรสพที่บันทึกในจดหมายเหตุในรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 รวมถึงกิจกรรมดูดาวตามรอยบิดาแห่งดาราศาสตร์ไทยณหอชัชวาลเวียงชัยค่ะ